กลับมาแล้วสินะ ได้เวลาพอดี ฉันได้ข้อสรุปแล้วล่ะ แต่พวกเธอก็ใช้เวลานานเหมือนกันแฮะ ไปทำอะไรกันมางั้นเหรอ อ๋อ งั้นก็ไม่มีอะไร เขาแค่ทำหน้าที่ของเขาอะนะ สำหรับผลการทดลอง เราได้ข้อมูลกันมามากมายเลยทีเดียว แต่มันก็ยากมากที่จะทำให้เสร็จทันในครั้งเดียวได้ ส่วนสำคัญในขั้นต้นของข้อสรุปนี้ที่ฉันบอกเธอได้ก็คือ เธอมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์ในโลกนี้อย่างมาก เอาน่า ฉันเข้าใจ วันนี้อาจดูชัดเจนในตัวเธอแล้ว แต่ในความเป็นจริง สิ่งใดก็ตามในโลกนี้ก็ควรถูกพิสูจน์ซะก่อนใช่ไหม พวกเธอเคยคิดไหมล่ะว่า ดินแดนเทเวตอาจจะมีการต่อต้านคนจากภายนอกโดยธรรมชาตินะ ฉันได้กล่าวถึงกฎธรรมชาติของโลกนี้แล้ว เธอสามารถคุยกับฉันเรื่องนี้ได้ โดยไม่มีผลกระทบและไม่มีปัญหาใดๆ แต่อาจจะพบเจอความมหัศจรรย์นิดหน่อยนะ สิ่งมีชีวิตที่มาจากแดนไกลแบบเธอนั้น เปรียบได้กับเมล็ดพันธุ์ ภายใต้กฎธรรมชาติของเทเวต ที่ไม่สามารถเติบโตและออกดอกเองได้ แต่จากการสังเกตเธอดูแล้ว ฉันมีอีกไอเดียหนึ่ง การเลียนแบบเธอนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับการแปรธาตุของฉัน และมันก็ เกิดการผันเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่มีอะไร ไปสู่บางสิ่ง จากหน่อสู่ลำต้น และออกผลในที่สุด แสดงว่าการเติบโตของชีวิตนั้นก็ทำให้โลกได้เติบโตขึ้นด้วยหรือเปล่านะ เอาล่ะ ดูท่านั่นจะเป็นทั้งหมดที่เรารู้เกี่ยวกับการเบ่งบานชั่วคราวของความงาม อันหาที่เปรียบไม่ได้ เพียงแค่ในช่วงเวลาที่กำเนิดขึ้น ก็มีคุณค่ามหาศาล ชีวิตน่ะคือการถักทออย่างอิสระ อันหลากหลายรูปแบบของสิ่งที่มีตัวตน เพียงแค่ในช่วงเวลาที่กำเนิดขึ้น ก็มีคุณค่ามหาศาล ชีวิตที่แม้จะสั้น ก็ใช้คุ้มค่าได้ โดยอยู่กับความสมบูรณ์แบบ ก็จะทำให้ปลดเปลื้องจากความเดียวดายไปได้ ดังนั้นพวกเธอเข้าใจในความมหัศจรรย์นี้จากที่ได้คุยกันไหมล่ะ ฉันคิดว่าควรบอกพวกเธอไปว่า ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นไม่มีอะไรพิเศษ แต่ทว่าสิ่งที่ตกตะกอนอยู่ที่ก้นของขวดแก้วใบนั้น มันไม่น่าจะอยู่ในนั้นได้นี่นา นี่หมายความว่าอะไรกันนะ ผู้ถือกำเนิดจากดินถูกรั้งไว้ด้วยความไม่สมบูรณ์แบบของตน กลับกัน ผู้ถือกำเนิดจากช็อกจะเป็นอิสระจากสิ่งนั้น เรานั้นก่อกำเนิดจากสสารที่ยังไม่มีใครเข้าใจอย่างแท้จริงเหมือนกัน หากวันหนึ่ง ฉันเสียการควบคุม จนทำลายมอนสเตด ทำลายทุกๆสิ่ง ฉันหวังพึ่งเธอให้หยุดฉัน ได้ใช่ไหม